รอบรู้ วิริยะบารมีคือความเพียร ขันติบารมีคือความอดทน สัจจะบารมีคือความสัตย์ เนอธิฐานบารมีคือความตั้งใจมั่น เมตตาบารมีคือความปรารถนาดี อุเบกขาบารมีคือความวางเฉย ทัศบารมี บารมีสิบประการ พระพุทธเจ้ามีนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ พระบิดามีนามว่าพระเจ้าสุโธทนะ พระมารดามีนามว่าพระนางมหาสิริมายา เมื่อพระชนมายุครบสิบหกพรรษา พระองค์จึงได้อภิเษกกับเจ้าหญิงยโสธาราหรือพิมพา แล้วพระองค์จึงได้มีพระราชกุมารชื่อราหุลกุมาร เมื่อพระชนมายุครบยี่สิบเก้าพรรษา พระองค์จึงได้ออกบวช ก่อนที่พระองค์จะได้ออกบวช พระองค์ทรงเห็นเทวทูตทั้งสี่ เห็นคนเกิด เห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บ เห็นคนตาย ภัตตาหารที่พระพุทธองค์ได้เสวย นางสุชาดาได้น้อมนำข้าวมัทุปายาสใส่ถาดทองมาถวายพระพุทธองค์ เมื่อพระองค์เสวยเสร็จ พระองค์จึงได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าพระองค์จะไม่ได้ตรัสรู้เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ถาดทองลอยทวนกระแสน้ำ แล้วถาดทองก็ได้ลอยทวนกระแสน้ำ ผู้ที่ถวายยาชาแปดกำมือ มีชื่อว่าหังโสธิยะ พระองค์ทรงได้เอาไปปูรองนั่งใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ พระองค์ทรงได้ พระองค์ทรงได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าพระองค์จะไม่ได้ตรัสรู้เป็นองค์สัมมาสัมโพธิญาณ เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จะไม่ลุกจากที่นั่ง แม้นร่างกายจะฟูบผอม เหลือแต่กระดูกก็ตาม พญามารและลูกสาวได้มาทำร้ายและยั่วยวนพระองค์ พระองค์จึงเปล่งวาจาว่าดูก่อนพญามาร นางตัณหา นางราคะ นางอรดี ตถาคตได้สร้างบารมีเต็มแล้ว ไม่ยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ แล้วพระองค์จึงได้ตรัสรู้ เป็นองค์สัมมาสัมโพธิญาณ เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในปัจฉิมยาม ใกล้รุ่งอรุณ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก เป็นวันวิสาขาบูชา แล้วพระองค์จึงได้ไปโปรดปัจจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีที่ประเทศอินเดียปัจจวัคคีย์ทั้งห้ามีนามว่าหนึ่งพระโกณฑัญญะสองพระวปะสามพระภัททิยะสี่พระมหานามะห้าพระอัสสชิ องครักษ์สาวกเบื้องขวาเลิศทางปัญญามีนามว่าพระสารีบุตรองครักษ์สาวกเบื้องซ้ายเลิศทางอิทธิฤทธิ์มีนามว่าพระโมคคัลลานะ วัดแรกในพระพุทธศาสนามีชื่อว่าวัดเวรุวันพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้สร้างถวายพระองค์ทรงเอาอุทยานสวนไผ่จึงได้ชื่อว่าวัดเวรุวันสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนามีนามว่าสามเณรลาหุนเป็นพระราชกุมารของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้ออกบวชเป็นสามเณรได้ขอราชสมบัติกับพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงเปล่งวาจาว่าดูก่อนราหุลตถาคตจะให้สมบัติกับเธอ พระองค์จึงให้พระสารีบุตรบวชสามเณรราหุลพระองค์จึงให้อริยสมบัติคือสมบัติภายใน อิทธิบาทสี่หนึ่งฉันทะพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นสองวิริยะเพียรหมั่นประกอบในสิ่งนั้นสามจิตตะเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งไม่วางธุระสี่วิมังสาหมั่นตรีตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นภูมิวิหารสี่หนึ่งเมตตามีความพอใจปรารถนาให้เป็นสุขสองกรุณามีความคิดสงสารคิดช่วยเหลือให้พ้นทุกข์สามมุทิตามีความพอยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีสี่อุเบกขามีความไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงแก่ความวิให้ผู้อื่นถึงแก่ความวิบัติ อันตรายของพระภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่หนึ่งอดทนต่อคำสอนไม่ได้คือเบื่อหน่ายต่อคำสอนขี้เกียจทำตามสองเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องทนความอดอยากไม่ได้สามเพลิดเพลินในกามคุณอยากทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสี่รักผู้หญิง มิตรควรคบสี่จำพวกหนึ่งมิตรมีอุปการะสองมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์สามมิตรแนบประโยคสี่มิตรมีความรักใคร่มิตรสี่จำพวกนี้เป็นมิตรที่ควรคบ หน้าที่ของลูกกตัญญูหนึ่งไม่ด่าไม่ว่าพ่อแม่สองไม่คบมิตรชั่วไม่เล่นการพนันไม่ดื่มสุราไม่เที่ยวผู้หญิงสามให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนฟังคำสั่งสอนครูบาอาจารย์ให้จบการศึกษา สี่ช่วยการงานพ่อแม่ห้าฟังคำสั่งสอนพ่อแม่และครูบาอาจารย์หกเมื่อท่านแก่ชราเจ็บป่วยไข้ให้ดูแลรักษาให้กำลังใจไม่ทอดทิ้งเจ็ดเป็นลูกผู้ชายต้องออกบวชตอบบุญแทนคุณพ่อแม่แปดเมื่อบวชแล้วให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจะได้ไปโปรดคุณบิดามารดาคุณปู่ย่าตายายญาติพี่น้องและญาติโยม ดื่มน้ำเมามีโทษหกอย่างหนึ่งทำให้เสียทรัพย์สองก่อการทะเลาะวิวาทสามก่อให้เกิดโรคสี่ถูกคนเขาติเตียนห้าไม่รู้จักอายหกทอนกำลังปัญญาสมองเสื่อมเที่ยวกลางคืนมีโทษหกอย่างหนึ่งชื่อว่าไม่รักษาตัวสองชื่อว่าไม่รักษาลูกเมียสามชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สมบัติสี่เป็นที่ระแวงของคนทั้งหลายห้ามักถูกใส่ความหกได้รับความลำบากมาก ทำเป็นกำลังมีห้าอย่างหนึ่งศรัทธาความเชื่อสองวิริยะความเพียรสามสติความระลึกได้สี่สมาธิความตั้งใจมั่นห้าปัญญาความรอบรู้ สมบัติสาม หนึ่งมนุษย์สมบัติ สมบัติในมนุษย์สองสวรรค์สมบัติสมบัติในสวรรค์สามนิพพานสมบัติสมบัติคือพระนิพพาน
ถวายผ้าน้ำฝน ได้ถวายผ้า
ผู้ที่ผู้ที่ถวายพระอาบน้ำฝนคนแรกในพระพุทธศาสนามีชื่อว่าวิสาขามหาอุบาสิกาผู้ที่ถวายผ้ามหากฐินคนแรกในพระพุทธศาสนามีชื่อว่าวิสาขามหาอุบาสิกา
เอาบัดนี้พระกันน้อมเด้อพระกันน้อมเอาเจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวเน้นที่พระว่าถวายท่านเฮากันน้อมเอาปาน้ำกลนบ่ได้บ่ได้ยินเสียงกันน้อมแล้วลึกเอาเพิ่นเว้าไปกันน้อมว่าให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าของเด้อที่เป็นกรรมเป็นเวร เออดวนกว่าแล้วศีลวันตะตะก็พัตตาพัตตานิ เออ นะ อามา นะโม นะโมตัสสะว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าถือของเด้อถือของไว้เด้ออ้าวที่มานี้
อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ สีลวันตตะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อังหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจะ ยาตกานัง การกตานัง เทคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้า จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่อง บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ไปหาปู่ย่าตายาย คุณบิดามารดา ญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรรมนายเวร แม่นางธรณี แม่นางคงคา กับทั้งพระมหากษัตริย์ ทุกๆพระองค์ พร้อมทั้งญาติโยม ผู้ที่ได้อุปการะ บำรุงพระพุทธศาสนา ที่กล่าวนามมาแล้วนี้ ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
เออมาบัดนี้มาถวายบัดนี้เออ เออให้เพิ่นเอาของมาถวาย ตอนเออ โอ้นาคเล่นน้ำ นาคเล่นน้ำนาคเล่นน้ำอืม เออมาเอาของไทยมาไทยทานมาถวาย อืมตอนอืม อืมอืม ของไทยทานมาถวายมาระลึกเอาเออ
เออ ครับนะครับเนาะตอนนี้จะเป็นที่ ถวายสังฆทานให้กับพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะครับให้ สุขุสุขคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินก็ไหลนองทองก็ไหลมา เออ อ่าให้มีแต่ความสุขเด้อมีแต่ความสุขเด้อร่ำรวยกันไหลนองทองไหลมาเด้อ มื้อนี้มาเอาบุญใหญ่ พญานาคเพิ่นก็มาเป็นสักขีพยานเพราะว่านาคเฮาก็สิได้เข้ามาบวชวันที่สิบสี่ วันที่สิบหกก็ก็สิได้เวียนเทียนนี่เนี่ย เออได้มาบวชร่วมกันเอาบุญเอาศีล โอ้ปู่ศรีสุทโธมา เออปู่ศรีสุทโธเพิ่นมารดน้ำมนต์แล้ว อืม อืม เป็นอนุสงส์ผลบุญตัวเนี่ย อืม เอาเอา สาธุสาธุเออ เออนาคเล่นน้ำแล้วเด้ออย่าลืมน้ำเด้อ เออนาคเล่นน้ำแล้ว <laughs> อืม ครับนะครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับพระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์แล้วก็พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้สมหวังกล่าวไว้แค่นี้
เออมาเก็บไปหมดเออ
นะครับอืมเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเด้อครับ
อืมที่เป็นบุญเป็นกุศล
ครับสาธุสาธุสาธ
ผ้าขาว ดับ
ุ